ประวัติส่วนตัว นายสงวน แก้วสิงห์ ตำแหน่ง ช่างปูน ชั้น 4 โรงเรียนวัดหนองคู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี
ท่านเดินเข้าสู่
เขต 1 กระทรวงศึกษาธิการ
ประตูผู้แก่วิชา
เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนพุทธศักราช
60 ปีที่สู้เรื่อยมา
2508 สมรสกับนางแสงเดือน
มากมายปัญหา
แก้วสิงห์ เมื่อปีพุทธศักราช
ก้าวผ่านพ้น ได้
2531 มีบุตร 3 คน 1 นายสราวุธ
ถนนสายงาน ล้มลุกคลุกคลานความหวานมากมาย
แก้วสิงห์เกิดปีพุทธศักราช 2532 2 จ่าสิบตรีอุดมชัย
เดินผ่านทางอันตราย
แก้วสิงห์เกิดปีพุทธศักราช
ก็ถึงจุดหมาย
2536
ปลายทางพักผ่อน
3 นางสาวกรรณิกา แก้วสิงห์ เกิดปีพุทธศักราช 2540 ประวัติการศึกษาปีพุทธศักราช
ท่านเดินเข้าสู่
2527 จบการศึกษาระดับูชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ประต สู่จุดเส้นชัย
โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย
60 ปีที่แสนยาวไกล
จังหวัดลพบุรีดำรงตำแหน่งนักการภารโรง
ผ่านดงพงไพร
ณ วันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช
ไม่เคยไว้ ล
2531 ดำรงตำแหน่งช่างปูนชั้น
ถนนสายงานเดินอย่างเฮาหานพบใจสัญจ
4 พุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 37 ปี
ร วันนี
4 เดือน
้ถึงคราวปลดกลอน
8 วัน รางวัลที่ได้รับปีพุทธศักราช
โบกมือจากจร เกษียณงานที
2553 ได้รับรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่นจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรี
่ทำ
เขต 1 ปี พุทธศักราช
ตำแหน่ง
2565 ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย
คือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้คือความทรงจำที่คอยตอกย้ำสร้างเป็นตำนาน ท่านเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ รางวัลของการภาคเพียรครบวันหมุนเปลี่ยนอาชีพการงานกลับสู่สามัญชนให้มีสุขล้นสมหวังชื่นบาน เป็นร่มใสให้ลูกให้หลานอายุยืนนานอยู่ดีมีชัย ตำแหน่งคือห่วงของการทำงาน แต่ตำนานคือห่วงแห่งการจดจำ ถึงวันเวลาถอดหัวโขนออกมาหยุดบทบาทที่ทำเหลือไว้
แม้จะเกษียณจากตำแหน่งแต่ความรักในหน้าที่ยังไม่จางหายพวกเราจะจดจำคุณความดีของนายสงวนแก้วสิงห์ตลอดไป
คือความทรงจำ ที่คอยตอกย้ำ สร้างเป็นตำนา น หันเดินเข้าสู่ ประตูวันงานเกษียณ